หน่วยผีเสื้อแสนสวย เรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อ
สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเหมยเช่นเคยนะคะ
สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยผีเสื้อแสนสวยนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อ แต่ก่อนอื่นเราไปทำกิจกรรมแรกของเราเลยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ให้เด็กๆปฏิบัติตามคำสั่งคุณครูดังนี้ค่ะ ให้เด็กๆก้าวไปข้างหน้า3ก้าวปฏิบัติ 1 2 3 ให้เด็กๆถอยหลัง3ก้าว 1 2 3 ให้เด็กๆก้าวไปทางซ้าย 1 2 ให้เด็กก้าวไปทางขวา 1 2 ให้เด็กย่ำเท้าอยู่กับที่ 1 2 3 4 5 เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยวิธีการหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปปฏิบัติพร้อมๆกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมมากค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้คุณครูเหมยจะพาเด็กๆไปร้องเพลงผีเสื้อแสนงามพร้อมทำท่าทางประกอบ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงผีเสื้อแสนงามพร้อมๆกันเลยค่ะ เพลงผีเสื้อแสนงาม ผีเสื้อเอ่ยผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไปตามดอกไม้ ดูดน้ำหวานสำราญใจ สุขกระไรนอผีเสื้อแสนงาม หลังจากที่เด็กๆร้องเพลงผีเสื้อแสนงามแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆ2คำถามด้วยกันนะคะ คำถามข้อที่1 เด็กๆเคยเห็นผีเสื้ออยู่ที่ไหนบ้างคะ คำถามข้อที่2 เด็กๆรู้ไหมว่าผีเสื้อกินอะไรเป็นอาหาร ถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้ว อย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูบ้างนะคะ เรามารู้จักรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันนะคะ ผีเสื้อเป็นสัตว์ประเภทแมลง รูปร่างของผีเสื้อประกอบด้วยลำตัว ซึ่งไม่มีโครงกระดูกอยู่ภายใน มีขา6ขา เช่นเดียวกับแมลงชนิดอื่นๆนะคะ ลำตัวเป็นวงแหวนหลายวงนะคะ เชื่อมต่อกันด้วยเยื่อบางๆ มีปีก2คู่ ปีกคู่หลังจะมีขนาดเล็กกว่าปีกคู่หน้า ขณะบินทั้งสองคู่จะแผ่กางออก และยึดติดเป็นแผ่นเดียวกันในแต่ละข้างนะคะ เวลาบินจึงมีลักษณะเหมือนร่อนไปตามลม ผีเสื้อมีตาขนาดใหญ่อยู่ด้านข้างของส่วนหัวนะคะ มีหนวดหนึ่งคู่อยู่ระหว่างตา ทำหน้าที่รับรู้กลิ่น ข้างใต้ส่วนหัวมีงวง ซึ่งใช้ดูดน้ำหวานจากเกสร ดอกไม้ น้ำ หรืออาหารเหลวค่ะ คำศัพท์วันนี้นะคะ คำว่า butterfly butterfly แปลว่าผีเสื้อค่ะ เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ B U T T E R F L Y butterfly แปลว่าผีเสื้อค่ะ พยัญชนะวันนี้นะคะ ผอผึ้ง สอเสือ ออ่าง อีกรอบนะคะ ผอผึ้ง สอเสือ ออ่าง กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูเหมยจะให้เด็กๆต่อเติมรูปร่างลักษณะและส่วนต่างๆของผีเสื้อนะคะ และระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน ดินสอ ยางลบ และสีค่ะ เด็กๆคนไหนที่ทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งมาอวดคุณครูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ